หลุดโมเดลตัวเครื่อง iPhone สิบสอง ทั้ง สาม รุ่น เผยดีไซน์ขอบเครื่องเหลี่ยมตามข่าวลือ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เห็นทั้งภาพ render และข้อมูลต่างๆของมือถือซีรีส์ iPhone สิบสอง หลุดออกมามากมาย ซึ่งล่าสุดก็ได้มีภาพหลุดโมเดลตัวเครื่องของ iPhone สิบสอง ทั้ง สาม รุ่นออกมาให้เราได้เห็นกันแล้ว โดยรูปร่างหน้าตาของมันก็มีลักษณะตรงกับข้อมูลที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ขอบเครื่องแบบโค้งมนในรุ่นก่อนๆให้เป็นดีไซน์เหลี่ยมๆเหมือนกับ iPhone สี่ นั่นเองครับสำหรับโมเดลของ iPhone สิบสอง ทั้ง สาม รุ่นนั้นถูกทำขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายให้กับบริษัทผู้ผลิตเคสมือถือเพื่อที่จะได้เริ่มผลิตเคสได้ทันทีหลังจากวางจำหน่าย โดยโมเดลที่หลุดออกมามีทั้งหมด สาม ขนาดก็คือรุ่น iPhone สิบสอง ที่มีหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว iPhone สิบสอง Pro หน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว และรุ่นพี่ใหญ่ iPhone สิบสอง Pro Max หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่จากแหล่งข้อมูลได้กล่าวไว้นะครับว่าตัวโมเดลนี้ยังไม่ได้สรุปในเรื่องของตัวกล้อง เพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับว่า iPhone สิบสอง จะมาพร้อมกับกล้องหลังกี่ตัวกันแน่ แต่จากข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่ากล้องหลังของ iPhone สิบสอง Pro Max จะสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงถึงระดับ สี่เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ slow motion แถมยังอาจจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ช่วยในเรื่องของการใช้ เอ อาร์ และยังทำให้การถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องหน้าจอนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หรือเปล่า แต่จากข่าวหลุดก่อนหน้านี้นะครับเราได้เห็นตัวเลือกในหน้า Setting ที่มีตัวเลือกให้ปรับโหมด High Fresh ทำให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่า iPhone สิบสอง น่าจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มี refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือไม่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คาดว่าเราน่าจะได้เห็นการเปิดตัวของมือถือซีรีส์ iPhone สิบสอง ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดิมของการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ของทุกปีนั่นเองครับ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว คาดว่าหลังจากนี้น่าจะมีข่าวหลุดอื่นๆทยอยตามออกมาอีกเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ